ตำบลเนินหอมเป็นด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลก มีอ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้อง อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีวิวทิวทัศน์งดงาม มีสถาปัตยกรรมผลงานระดับศิลปินแห่งชาติตั้งอยู่ในพื้นที่ท่ามกลางขุนเขา ประกอบกับมีทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงามสดชื่นเขียวขจี ที่มีให้ชื่นชมบรรยากาศ สามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วบริเวณ ตลอดตั้งแต่เช้า รุ่งอรุณ จวบจนถึงเวลาพลบค่ำ อีกทั้งยังเป็นตำบลที่ได้รับรางวัลวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนดีเด่น เราจึงเข้าประสานงานกับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี และพบว่ากำลังมีการดำเนินโครงการที่สอดคล้องร่วมกันได้พอดี ที่นี่ยังมีสถานที่สำคัญทางศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธา และมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่โดดเด่นอยู่ในพื้นที่อีกหลายชิ้นงานด้วยกัน จึงเกิดเป็นโครงการยกระดับและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรมชุมชนตำบลเนินหอม จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็แบ่งจัดคนลงใส่แต่ละกลุ่ม เพราะว่าทุกคนจะต้องไปหาข้อมูลในแต่ละเรื่อง ใช่ไหมในวันนั้นน่ะเราก็ต้องมีคน10คนที่ไปอยู่ในแต่ละกลุ่มที่จะเข้าฉากแต่ละกลุ่มของเขาเนาะ อย่างศาสนาศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเราต้องมีหัวหน้าทีม แล้วก็ จะให้ใครณตอนนี้เราว่าจะเป็นใครที่จะเหมาะ
วันนี้ที่มาก็คือ คนหนึ่งหนึ่งเรื่อง
นี่เป็นในพื้นที่ของหมู่2แล้วนะครับหมู่2นะครับ
หมุนไปเลยครับหมุนไปเลยครับไม่เอาเสียง
บ้านนาเปอร์นะครับ ตำบลเนินหอมนะครับ
ได้เลยได้เลย
ดูดิน้ำดูน้ำดิ
ปลาเยอะแยะเลย
น้ำเยอะแยะเลย
นี่พระอาทิตย์ขึ้นจะสวยกว่านี้อีก
เซลฟี่ครับเซลฟี่เซลฟี่
ถ่ายรูปให้หน่อย
นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่นู่นเขาอีโต้พระอาทิตย์จะขึ้นทางนู้นนะ
จะขึ้นทางนู้นแล้วครับครั้บ
โอ ยนกบินผ่าน อย่าบ้านนี้ มีอะไรแนะนำ
อากาศดีมากครับ
เจ้าผู้ใหญ่ปรับยิ้มแบบปลาบปลื้มนะผู้ใหญ่
อากาศดีมากเลยค่ะอากาศดี
ครับ
ยิ้มแบบปลาบปลื้มนะ
หมอกเต็มเลย ไม่เคยเห็นหมอกมาก่อนเลยเนี่ยโอ้ภูเขา
โอเคโอ้ยพระอาทิตย์กำลังสวยเลยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆรถไปเรื่อยๆครับ เจดีเจดีสวยสวยสวยโอ้ยสวยงามมากสวยงามมากยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆสนุกไหมสนุกไหม สุดยอด ยังได้อยู่ใจดียังได้อยู่มุมนี้ยังได้อยู่ มุมนี้ยังได้อยู่ โอเคทีนี้เอามุมเขื่อนละเดี๋ยวจักรยานจะมาฝั่งนี้นะเอาปิกอัพชิดซ้าย ปิกอัพชิดซ้ายโอ้ยปั่นมาเลยปั่นมาเลยปั่นมาเริ่มแซงเริ่มแซงรถได้เริ่มแซงรถได้ เริ่มแซงรถได้สับหน่อยสับหน่อย ได้ใจโอ้โห พระอาทิตย์กำลังสวย สับหน่อยสับหน่อยสวยงามมาก นั่นละนั่นละ มองกล้องมองกล้องฮาเฮฮาเฮ อิสระ ฟิตอยู่ยังฟิตอยู่ยังฟิตอยู่
ฟิตยังฟิต
ฟิตอยู่ยังฟิตอยู่
ฟิตยังฟิตยังฟิตโตเอ้ยฟิต
มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ย speed speed
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
หนทางแห่งพุทธาคือหลีกลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยลมลอยไปวันวันหนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
ขึ้นมาอย่าให้เหงา
อยู่ไหมเนาะสวัสดีครับ
คุยด้วยอ่ะ นี่ก็ได้ถวายพระเทศ
นี่ลุงหลอง
สวัสดีค่ะ
แนะนำให้รู้จักนะครับคุณลุงอุบลทิพย์โอสถนะครับ
อันนี้เป็นโดใช่ไหม
จะเอาเสียงจริง
เอาเสียง
แล้วก็เสียงพวกท่านด้วยพูดคุยธรรมชาตินะ
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ฟาบ้างเนี่ย
เอ้าทำไมโดเล็กโดใหญ่อ่ะ
มันมีเสียงใหญ่เสียงเล็ก
นี่นะคะเรียนรู้มาจากไหนคะเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าคุณปู่คุณย่า เป็นสินค้าโอท็อปที่นี่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีครับ
ผมไม่เอาเสียงพูดกันธรรมชาติเลย
วันนี้มาดูตีมีดวันนี้มาดูตีมีดครับ
โอเคค่ะ อันนี้จะเป็น ปาดของชุมชนหมู่4เราค่ะ
ครับ
เชิญค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
จะมาเดี๋ยวมาเลย
ว่าไง
ความเย็นความร้อนจะมี
อ๋อมีแต่คนมีความเย็น ครับ
เคล็ด
เคล็ด
โอเค
สอนเคล็ดลับ
ครับผม
ความตัดไม้ ค่อยทำไปวันหนึ่งวัน
อย่างนี้นะลุง
วันหนึ่งได้กี่ด้ามอะลุง
มันไม่แน่แล้วจะคนสั่งที่เสียฮะ
ตอนอยู่บ้านบุรีรัมย์เคยตีอยู่ใช่ป่ะ อันนี้ของนี้ใช้แรงเยอะ อันนี้อันนั้นก็
อันนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อย
แต่อ๋อ
ค่อยๆไล่ให้มันได้คมมัน
โอ้ผมชอบเรียนกันใหม่เนี่ย
อันนึงตีนานไหมจ๊ะตา
ตัดไม้
ไม้พวกใหญ่มีอิโต้
ครับ
อิโต้
ใครถือมีดแล้วก็มาโชว์
เอา ล่ำเขาสอนสี่เด่น
ยิ้มสู้กล้องก็ได้
ร้านมากนี่
มาโชว์กล้องมาโชว์กล้องอะไรเนี่ย
ร้านซื้อเขาอะ
เนี่ยซูมซูม
คนบุรีรัมย์
มันเป็นเคสมันเป็นเคส
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนเนี่ยเอาผู้ใหญ่แนะนำหน่อยใครมาจากไหน
กรอบของไอ้ตัวนี้มันจะมี หนึ่งตะไคร้หอมสองเป้านั่นต้นเป้าอยู่ตรงนั้นที่เดินเข้ามาสาวหลงรู้จักไหมสาวหลง
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่แต่สาวหลงเหรออะไรนะ
เคยแต่หลงสาวบ้านสาวหลงเหรอ
ให้กับผู้ใหญ่สนอ่ะ
ใบส้มโอแล้วก็มะกรูดมะกรูดนี่ใช้ทั้งผิวทั้งใบ แล้วก็ไพรขมิ้น กระบูน
ลงบล็อกนะคะ
บล็อกนี่บล็อกแรก เป็นรูปประคบของจังหวัดปราจีนที่ทำเป็นรายแรกนะของจังหวัดที่เข้าโอท็อป ดึง
ผ้าป่ะ
ดึงให้แน่นจับดีๆ แล้วก็ดึงรอบๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงแรง
ๆผู้ใดเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยแน่เนี่ย
ผู้ใหญ่หมดเลยจ้ะ
เข้าใจเลยเข้าใจเลย
สติ๊กเกอร์เขาให้บ้านเนินหอมเรื่องชื่อนะคะ
วัดบ่อแร่บ่อแร่
วัดบ่อแร่
อะไรอีกนะพี่
เสียงดังเลยยกตึงเลย
เอาคุยกันไปคุยกันไป
พี่ว่ามา
นั่นน่าจะมีป้ายแหล่งท่องเที่ยวนะ
ข้อมูลจากการที่ได้ลงพื้นที่และทำเวิร์กช็อปของพวกเราทำให้เราได้มองเห็นศักยภาพของพื้นที่เด่นชัดมากขึ้น แต่ละแห่งนั้นมีเรื่องราวความเป็นมามากมาย จุดชมวิวเนินหอมอีโต้คลาสสิก สถานที่นิยมจอดแวะถ่ายรูปของนักปั่นจักรยาน เคยใช้เป็นฉากถ่ายละครทีวี ถ่ายพรีเวดดิ้ง เส้นทางวิ่งมาราธอน แต่กระนั้นในหน้าแล้งหลังฤดูเก็บเกี่ยวที่ความเขียวขจีนั้นขาดช่วงไป
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์
เราได้ประสานความร่วมมือกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปราจีนบุรี
คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
นำเมล็ดพันธุ์ปอเทืองมาหว่าน ร่วมกับชาวบ้านให้เกิดทุ่งสีเหลืองเต็มท้องนา
เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่
สร้างเป็นจุดไฮไลท์ถ่ายรูปท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี
และรักของเราก็ใหญ่สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทางฉันกับเธอ
อ่างเก็บน้ำคลองไม้ป้องใช้เป็นเส้นทางวิ่งมินิมาราธอน ปั่น Slow Life Amazing Thailand
กับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน
และปั่นปันรักพักเมืองรอง
วิ่งต่อกันราวกับนกที่พบบินบินเพื่อฝ่าลม
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมทั้งเคยเป็นสถานที่ถ่ายแบบของมิสแกรนด์ไทยแลนด์
และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
เส้นทางปั่นจักรยานรอบตำบล เคยจัดงานปั่นโปรโมทการท่องเที่ยว เปิดประตูสู่เขาใหญ่ เคยใช้เป็นเส้นทางการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน และถูกนำเสนอเข้าบรรจุในแผนพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อสร้างให้เป็นเนินหอมไบค์แลนด์มาร์ค แดนสวรรค์ของนักปั่นจักรยาน
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว
ไว้รองรับนักท่องเที่ยว จากทั่วทุกสารทิศ
การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย
เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ความงดงามทางประเพณี เอกลักษณ์ที่โดดเด่นเต็มไปด้วยสีสัน ยังคงสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite your hearts today, make the world a better place with our love. 踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管路途有多遥远，冲向那蓝天。踩着脚踏车，我踩着脚踏车，不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。